สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมตั้มครับผมตั้มอีซูซุดีเซลนะครับ จาก YouTube Channel ช่องตั้มอีซูซุดีเซลนะครับ เพจตั้มอีซูซุดีเซล สาขาลำลูกกานะครับ ผมอยู่อีซูซุลำลูกกาคลองสี่นะ ใครสนใจอยากดูรถรุ่นไหนเนี่ยแวะมาทักทายกันได้นะครับ แวะเวียนมาหากันได้นะ ผมอยู่โชว์รูมยังไง โทรหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อไลน์ไว้ให้นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาดูรถแต่งหนึ่งคัน เป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ ตัว สามจุดศูนย์ สีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ให้ดูก่อนโฉบก่อนโฉบอย่างนี้ก่อนปึ๊บแบบนี้ไปเห็นไหม นี่แต่งโช้คล้อฝากระโปรง ครบอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้จะขายดีนิดนึง ทุกอย่างของร้านกมลการยางนะครับรังสิตคลองหกนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไป ผมเอารถไปทำให้ ถึงเวลาลูกค้ามารับรถรับไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จบนะครับอ่าเดี๋ยวจะพามารีวิว เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูนะครับ ผมมีอีกคลิปหนึ่งก็คือว่าเป็นรถกระบะเหมือนกันนะครับ เป็นรถกระบะแต่งซิ่งเหมือนกันของร้านกมลการยางเหมือนกันนะครับ ยังไงอย่าลืมไปดูได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ ไปลองแวะดูได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสี่ประตู กระบะนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแนวแนวทางให้ลูกค้าแต่งรถแล้วกันนะครับ ว่าอยากได้แบบนี้ทำยังไงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่ารุ่นนี้เป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ สามจุดศูนย์ สีขาวมุกนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้าเก้า หนึ่งสี่เก้าเก้า นะ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ย ต้องเพิ่มตังค์อีก หมื่นสองพัน นะครับ เฉด มิวเอ็กซ์ ทั้งหมดจะต้องเพิ่มตังค์อีก หมื่นสองพัน ถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ชุดแต่ง ครบมาก่อนเลยอย่างแรกฝากระโปรงทรง A เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ของร้านกมลการยางนะ มีนี่ลายอยู่ตรงนี้นะครับ ทรง A เนี่ยจริงๆผมอัดคลิปให้ลูกค้าดูแต่ละลายเนี่ยเขาก็ลูกค้าก็โอเคนะลูกค้าก็ชอบนะครับ เพราะว่ามันสวยแล้วก็พอใส่กับรถเนี่ยมัน มันดูโอเคนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยเอ่อของเทพเลยนะ บอกไว้ก่อนเป็น ตัว ที อี สามเจ็ด หยอดแดงงาน Pro Max นะครับ ตัวนี้งาน Pro Max นะ แล้วก็ยางเป็นนิโตะสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สองห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด บวกกับ ด้านหน้าและด้านหลัง มิวเอ็กซ์ สองคัน เออ ด้านหน้าด้านหลังสองอันเนี้ย มันจะเป็น นี่ Profender นะครับ มิวเอ็กซ์ ต้อง Profender เท่านั้น นี่ Profender sub tank หลัง sub tank หน้า piggyback ปรับได้ สิบหก ระดับนะครับ ตัวนี้สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวาเลยนะ ทั้ง มิวเอ็กซ์ ตัวนี้แล้วก็เออด้านหน้าแล้วก็ทั้งด้านหน้าก็ด้านหลังนะ ตัวนี้ของร้านกระบวนการยางนี่สติกเกอร์ อันนี้สติกเกอร์ตัวใหม่นะ นี่ เคมนะครับ บางคนบอกว่า เอ๊ะทำไม อัดคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมีมีแต่ของที่ไปทำร้านกมลการยาง คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อหนึ่งเลยนะครับ เรา เราเราสามารถเข้าไปคุยกับร้านนาได้นะครับ แล้วนาก็จะช่วยออกแบบออกจัดทรงให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะผิดกฎหมายไหมเกินไหมหรือว่าสวยไม่สวยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือน้าดีไซน์ออกมาให้เลยนะ อันนี้โหลดด้วยนะ โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า หลังสองนะครับ ตัวนี้ อยู่ที่ลูกค้าแต่ละคนนะครับ บางคนก็จะชอบโหลด บางคนก็ไม่ชอบโหลดนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเอางี้อีซูเนี่ย มันจะมีหลายลายนะครับล้อแม็กถ้าพูดถึงเรื่องล้อแม็กเนี่ยเอ่อลองดูใน Facebook ก็ได้นะครับ ในเพจผมก็ได้นะครับ จะมีลายมิวเอ็กแล้วก็จะมีลายล้อต่างๆเนี่ยบางทีส่งเข้าไปมีเยอะมีลายเลนโซ่ เดี๋ยวนี้ก็มีเลนโซ่มีหลายแบบนะครับ ตัวยาง บี เอฟ Goodrich ก็มีนะครับ ก็คือ ถ้าใครชอบทรงไหนแบบไหนเนี่ย ก็คือตอนนี้เลือกได้หมดเลยนะครับ อย่างอย่างเช่นลูกค้าบางคนเนี่ยเอ่อเครื่อง สามพัน นะครับ สามพัน โฟร์ wheel เนี่ยเขาก็จะไปเล่นล้อใหญ่เลยตัว บี เอฟ นะครับ แต่ว่าบางคนก็จะชอบตัวนี้ แบบนี้นะครับ มันก็จะดู เอ่อมันจะดูเรียบง่าย แล้วก็จะดูเหมือนกับว่าเอ่อเป็นลายยอดฮิตที่คนแต่งใช้แล้วก็สวยนะครับ ตัวนี้แบบนี้ ตัวนี้แล้วก็ใส่ Defi ด้วยนะครับ Defi อยู่ด้านในนะ ง่ายๆไม่มีอะไรมากตัวนี้ราคาล้านหนึ่งแสนหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันถ้าสีขาวมาเพิ่มอีกหมื่นสองถ้าจะเอาชุดแต่งสามารถจัดโปรเข้าไปได้รวมเข้าไปในราคาได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าสนใจตัวไหนมีงบ เท่าไหร่คุยกันมาบอกกันก่อนได้ มีล้อในใจลายแบบนี้เท่านี้ เดี๋ยวผมจะทักไปถามนะให้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งลูกค้าไม่ต้องไปที่ร้านนะครับ ไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้ แล้วลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาบางคนบอกว่าไม่อยากไปนั่งรอได้ไหมได้นะ ไม่ต้องไปนั่งรอก็ได้นะ ก็คือว่า เดี๋ยวปิด พี โอ จ่ายเงินให้เรียบร้อยเนี่ยผมก็จะเอารถไปทำให้ พอไปทำให้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เจอกันวันรับรถเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะรายงานให้ตลอดว่า ลูกค้าเอาแบบนี้ตัวนี้ตัวนี้ confirm มันก่อนว่าใช่ไหมแบบนี้นะครับ ทุกอย่างจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วกันนะ เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นน้ำจิ้มให้ดูแล้วกันนะครับ มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Ultimate สีขาวมุก แต่งจัดทรง ร้านกมลการยางนะครับ โอเค เอออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอย่างหนึ่งอย่าลืมไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นี่ อันนี้นะ อันนี้เป็นกระบะเหมือนกันจัดทรง แต่งซิ่งร้านกมลการยางเหมือนกันนะ ลองไปดูได้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางลูกค้าบางคนชอบกระบะบางคนอยากได้ มิวเอ็กซ์ นะครับ ราคาต่างกันไหมอะไรไงทักมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ ใครหารถอยู่ ใครยังรอรถอยู่นะครับ ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าอยากได้รถตัวไหนทักมาหากันได้ทักมาถามกันได้เลยนะครับ ผมอยู่อีซูซุลำลูกกาคลองสี่แล้วกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ